สวัสดีครับ วันนี้ผมแอนฟิวนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพ่อ และก็แม่ด้วย แต่แม่เขาไม่ยอมใช้โอเคนะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป พูดอะไรนิดหน่อย อาจจะอาจจะสั้นนิดนึงนะ อาจจะไม่ยาวมาก แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสอน สอนสอนทำช่องนะครับ แล้ววิธีทำช่องก็คือให้สมัครอีเมลเสร็จ แล้วไปคอมเมนต์ใน YouTube เสร็จแล้วให้กดให้กดตรงรูปภาพของตัวเองนะครับ แล้วก็จะมี ปุ่มวิดีโออยู่ข้างๆตรงประมาณตรงนี้ครับ ตรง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 เนี้ย แล้วก็ให้ให้ทุกท่านนะกดเข้าไปเลย แล้วก็กดที่มันเป็นรูปถ่ายวิดีโออะข้างบน ตรงนี้เลย แล้วก็ทำได้ นี้ก็คลิปนี้หนึ่งนาที มั้งนะ ไม่แน่ใจ ดูสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ